อายุ 1 วันทำประกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ก็เจอกับอาร์ตประกันเด็ก Expert นะครับผมอยากจะแจ้งคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่ฟิลิปครับคุณพ่อคุณแม่สามารถทำประกันให้น้องได้ตั้งแต่น้องอายุ 1 วันเลยนะครับผมแต่ก็มีเงื่อนไขนิดนึงครับผมขอให้น้องนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีสูติบัตรก่อนนะครับผมได้สูติบัตรมาแล้วก็ทำประกันได้เลยนะครับผมแล้วโดยปกติแล้วสูติบัตรกี่วันได้ล่ะคุณอาร์ตโดยปกติแล้วครับผม บางโรงพยาบาลเนี่ย1วันก็ได้แล้ว หรืออย่างช้าที่สุดก็ไม่เกิน 2 สัปดาห์ก็จะได้สูติบัตรแล้วครับผมเมื่อได้สูติบัตรแล้วก็นั่นหมายความว่าก็ทำประกันเด็กกับฟิลิปได้เลยนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับผมที่ฟิลิปประกันชีวิตนะครับเป็นบริษัทเดียวนะครับผมที่ไม่ต้องรอให้น้องอายุ 1 เดือน 1 วันนะครับผมไม่ต้องรอให้น้องอายุ 1 เดือน 1 วัน ก็ทำประกันได้นะครับผมขออย่างเดียวต้องมีอะไรนะครับผม ครับผมต้องมีสูติบัตรนะครับผมแล้วก็ร่างกายน้องแข็งแรงดีนะครับผมน้ำหนักเกิน 2,000 กรัมขึ้นไปมีสูติบัตรปุ๊บทำประกันได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้สั้นๆครับผมฝากแจ้งด้วยนะครับผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าที่ฟิลิปครับผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยครับผมที่ไม่ต้องรอให้ลูกตัวหรือตัวเล็กเนี่ยอายุ 1 เดือน 1 วันก็ทำประกันได้ ขอให้มีสูติบัตรก็ทำประกันได้นะครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ไปด้วยนะครับผมฝากบอกเพื่อนหรือว่าคนรู้จักด้วยว่าเฮ้ยที่ฟิลิปน่ะ ไม่ต้องรอให้น้องอายุ 1 เดือน 1 วันนะครับผมที่ฟิลิปทำได้ตั้งแต่มีสูติบัตรเลยครับผมจำไว้ว่าที่ฟิลิปนะครับผมทำได้ตั้งแต่มีสูติบัตรเลยนะครับผมหรือ 1 วันขึ้นไปก็ทำประกันได้เลยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมเพื่อลดโอกาสเสี่ยงที่ลูกเรานะครับผมลูกรักของทุกๆคุณพ่อคุณแม่ของทุกๆท่านเนี่ยจะป่วยก่อนนะครับผม เพียงแค่ 1 วันก็มีค่าครับผมเพราะงั้นแล้วครับที่ฟิลิปเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับผมนะฮะโอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับผมยังไงฝากด้วยนะครับผมอาร์ตประกันเด็ก Expert ยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ